ช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ โลกต้องเผชิญหน้ากับการระบาดของโรคร้ายที่เรียกว่ากาฬโรค ซึ่งคร่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนในยุโรปเพียงไม่กี่ปี เชื้อกาฬโรคแพร่กระจายโดยการกัดของหมัดจากหนู ซึ่งหนูเป็นพาหะที่นำเชื้อแบคทีเรียไปยังคน โดยเฉพาะในเมืองที่มีความหนาแน่นสูง เช่น ตลาดและท่าเรือ ผู้ที่ติดเชื้อจะเริ่มมีอาการไข้สูง ปวดหัว และเจ็บกล้ามเนื้อ ตามด้วยตุ่มบวมที่บริเวณต่อมน้ำเหลือง หรือที่เรียกกันว่ากาฬโรคบวม ซึ่งการระบาดของโรคไม่ได้แค่ทำให้จำนวนประชากรลดลง แต่ยังสร้างผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง หลายเมืองกลายเป็นเมืองร้าง และเศรษฐกิจของยุโรปก็รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ในขณะนั้นไม่มีวิธีรักษาที่ได้ผล ผู้คนพยายามใช้วิธีต่างๆ เช่นการเผาศพและใช้น้ำมันหอมระเหยเพื่อป้องกันกลิ่น แต่ก็ยับยั้งไม่อยู่ แม้ว่าเราจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดของกาฬโรคในปัจจุบัน แต่สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากอดีตและตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคและการควบคุมการแพร่ระบาดในอนาคต ความรู้และความเข้าใจสามารถช่วยเราเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อเผชิญกับโรคระบาดในอนาคต ห่วงสุขภาพของตัวเองและสังคมรอบข้าง